นี่ก็มาเบิ่ง วิธีการไก่อบฟางเนาะครับเนาะอ่า นี่ก็ได้อบแล้วครับบ่ได้ถ่ายตอนที่เริ่มมักครับผมก็ สิมาเบิ่งตอน สุกฟางแล้วครับว่าสิเป็นยังไงครับอ่าตามมาเบิ่งครับผม อ่านี่ครับอบแล้วเบิ่งรุ่นเบิ่งครับ สีใหม่หรือสียังไงครับ มันก็บ่ได้เฮ็ดโดนเนาะ อ่าโอเคครับผมนี่เบิ่งครับผมเอาปิ๊บแรกครับนี่อบสี่ปิ๊บ มีอบให้ ทั้งหมดสิบโตครับ
ไปเอาถาดใหญ่มาไป ถาดถาดใหญ่ที่เราใส่ไก่อ่ะ อยู่อยู่แถวนั้นละลูก เอามาเลย
อ่าวิธีวิธีอบนะครับเนาะก็ ก็ต้องขุดลงไปหน่อยนึงครับเพื่อให้ปิ๊บมันลงไปครับผม บางทีควนที่เขาครับ อ่ามาลุ้นบ้างครับนะ ปิ๊บแรกครับผม นี่ก็ทิ้งไว้โดนแล้วครับ สามสิบกว่าวินาทีครับมาลุ้นบ้างครับ เป็นยังไงเนาะ ยังไงครับ
อุ้ย
โอ้
คือจังส่งบ่สุกพ่อ บ่
ยังบุปันใดครับ
บ่ปานใดเอาไหมเอาไหม
สงสัยสิได้อบไหมครับ มันเฮ็ดยากครับไก่อบฟางมันบ่ได้เฮ็ดง่ายๆครับ เดี๋ยวเอาให้มันเหลืองๆครับมันถามว่าสุกๆอยู่ครับแต่ว่ายังบ่เหลือง
ยังบ่เหลือง
ในทีครับ ครับผม เอาไปอีกทีนึงครับโอเคครับผม